สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะของการต่อเต้ารับปลั๊กไฟโดยเฉพาะเต้ารับปลั๊กแบบจั๊มนะครับ ที่เราจะเอาสายไฟแบบสายฝอยมาต่อเช่นพวกสาย วี เอฟ เอฟ หรือว่าสาย วี ซี ที เป็นต้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการเสียบให้ดูนะครับเนี่ยเราจะเสียบเข้าไม่ได้เลยนะครับ เสียบใส่เข้าไปเนี่ยสายมันก็ไม่ล็อกนะครับ เหมือนที่เราเสียบสายแข็งนะครับทีนี้เราจะทำยังไงกันดีนะครับ ให้เราสามารถจะเสียบสายฝอยแบบนี้กับเต้ารับปลั๊กแบบจั๊มได้ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิค ดี ไอ วาย นะครับ ในการแก้ไขปัญหานี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคลิปครับผม เดี๋ยวผมก็จะแต่งสายที่มันแตกปลายฝอยตอนที่ได้ยัดใส่เข้าไปเมื่อกี้ให้เป็นเกลียวแข็งๆก่อนนะครับ ต่อไปนะครับให้เราไขควงกับแบนเล็กๆนะครับ มาสักหนึ่งด้ามทีนี้ให้เราสังเกตดูตรงช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ เราจะเอาปลายไขควงเนี่ยสอดเข้าไปงัดในช่องนี้ แล้วก็เมื่อเรางัดเนี่ยตัวหนีบสายด้านในเนี่ยครับผมก็จะอ้าออกนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกัน แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการงัดไขควงพร้อมกับการดันสายไฟเนี่ยเข้าไปให้สุดเลย เมื่อได้แล้วนะครับ ก็ปล่อยไขควงออก นี่นะครับผมแล้วก็ใส่สายไฟได้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับกับการใส่สายไฟแบบเส้นฝอยนะครับ กับเต้ารับปลั๊กแบบจั๊มนะครับก็มาลองถอดใส่ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่ง ก็เป็นอีกเทคนิคไอเดียง่ายๆนะครับ ผมในการแก้ไขปัญหาในการใส่ สายไฟแบบฝอยกับเต้ารับปลั๊กแบบจั๊มนะครับ ใครที่เจอปัญหาอยู่ก็ลองนำวิธีการแก้ไขในคลิปนี้ไปแก้ไขปัญหากันได้เลยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ